สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ เราทั้งสองคนนี่ก็จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้นะคะแหม วัดที่เขาเรียกว่ามีเปรตด้วย
ไม่ใช่เปรตตัวจริงๆนะคะเป็นเจดีย์เปรตค่ะ
ไม่ใช่นะคะ เจดีย์ค่ะเขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะ ค่ะ แล้วเป็นอะไรอีกน้องดาว
ความสำคัญของสถานที่แห่งนี้นะคะ วัดสนามชัยค่ะ
ค่ะ
เขาว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำพิธีตัดไม้ข่มนามค่ะและนอกจากนั้นนะคะ
อืม อ๋อใช่
เขาก็ยังมีเรื่องเล่ากันอีกค่ะว่าบริเวณตรงนี้นะคะ เขาจะมีการดึงเชือกจากทั้งสองฝั่งค่ะ เวลาที่มีข้าศึกมีศัตรูบุกมานะคะ
อืม
ล่องมาตามแม่น้ำค่ะ เขาก็จะดึงเชือกใช่ค่ะ
ขึงอืม
เรือก็ล่มเลยนะคะ
อ๋อนะคะถ้าจะดูแล้วเนี่ยอยากติดตามนะคะว่าฟังจากน้องดาวเนี่ยอยากจะไปดูแล้วนะคะค่ะถ้างั้นเราส่งคุณผู้ชมไปรับชมเลยนะคะยาวเลยนะคะวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับเราตอนท้ายรายการค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่วัดลอดช่องแห่งนี้อยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาไม่เท่าไหร่ค่ะมีรูปหล่อพระมหาเถระคันฉ่ององค์ใหญ่ซึ่งตามประวัติบอกว่าท่านเคยแวะมาพักที่วัดแห่งนี้และได้สร้างหลวงพ่อขาวขึ้นค่ะถือได้ว่าท่านเป็นพระอาจารย์องค์สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์หนึ่งเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะท่านกันค่ะ คุณผู้ชมที่เป็นแฟนละครวิทยุเล่าขานตำนานวีรชนและเคยอ่านลิลิตตะเลงพ่ายก็คงจะพอคุ้นหูกับคำว่าพิธีตัดไม้ข่มนามใช่ไหมคะเพราะทั้งในละครวิทยุเล่าขานตำนานวีรชนและลิลิตตะเลงพ่ายได้มีการกล่าวถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญต่อการออกทำศึกในสมัยโบราณเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ พิธีกรรมตัดไม้ข่มนามถือเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับการทำศึกของบรรพบุรุษไทยเรามาแต่นับอดีตค่ะ เป็นพิธีกรรมข่มขวัญข้าศึกและสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารที่กำลังจะออกรบ เพื่อสร้างความฮึกเหิมและไม่เกรงกลัวศัตรูค่ะ
พิธีตัดไม้ข่มนาม เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ใช้สร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารในการทำศึก ซึ่งพิธีกรรมนี้ไม่ได้ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนครับ ว่าเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใด แต่ที่ปรากฏชัดและมีความน่าเชื่อถือที่สุด ตามที่พบก็ได้มีอยู่ในตำราพิชัยสงครามครับ ซึ่งวิธีการทำพิธีตัดไม้ข่มนามนั้น มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีการครับ วิธีที่1คือ การตัดไม้ที่มีพยัญชนะตัวหน้า ตรงกับพยัญชนะต้นของชื่อศัตรู เช่น ศัตรูชื่อว่าทอง ก็หาไม้ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะทอทหารมา แล้วฟันให้ขาด โดยผู้ที่ฟันไม้จะเป็นนายทหารที่รับพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์เพื่อนำดาบไปฟันไม้ เมื่อฟันสำเร็จแล้ว ผู้ฟันจะหันหน้าไปสู่พระราชวัง และห้ามเหลียวกลับมาดูเป็นอันขาด จากนั้นนำความเข้ากราบบังคมทูลพระมหากษัตริย์ว่า ข้าพระพุทธเจ้าออกไปปราบศึกครั้งนี้ มีชัยชนะเหนือข้าศึกครับ ต่อมาวิธีที่2คือ การเขียนชื่อของข้าศึกลงในหยวกกล้วย และจากนั้นก็ทำเช่นเดียวกับวิธีที่1ครับ และวิธีที่3คือ การเหยียบใบไม้ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่เป็นกาลกินีกับนามของศัตรูครับ
และมีอีกหนึ่งวิธีที่เป็นพิธีใหญ่โดยมีการทำพิธีโดยพระสงฆ์และพราหมณ์ และมีการตระเตรียมโรงพระราชพิธีอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีการลงเลขยันต์ต่างๆ มีการปลุกเสก มีการอวยชัย และการดูฤกษ์ยามมงคล รวมระยะเวลาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 วันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
พิธีสุดท้ายนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ครับ โดยหลังจากที่มีการจัดเตรียมโรงพระราชพิธีและดูฤกษ์ยามแล้ว ก็จะต้องนำต้นกล้วยตานียอดม้วน กับไม้ต้องนามข้าศึก ซึ่งไม้ที่ต้องนามข้าศึกนั้น จะดูแค่พยัญชนะตัวแรกของชื่อเท่านั้น หรือไม่ก็เป็นไม้ที่กำหนดไว้ตรงกับวันเกิด เช่น สะเดาตรงกับคนเกิดวันพุธและศุกร์ จากนั้นก็จะต้องมีการเอาดินมาปั้นเป็นหุ่นของหัวหน้าฝ่ายข้าศึกโดยจะใช้ก้อนดิน 12 ก้อน นำเอามาจากสถานที่ 3 แห่งด้วยกัน ได้แก่ ใต้ท่าเรือ ใต้สะพาน และดินจากป่าช้า หุ่นดินนั้นจะสวมใส่เสื้อผ้าตามแบบข้าศึกและมีการลงยันที่หน้าอกเรียกว่ายันพุทธจักรทำลายจักรครับ จากนั้นก็เอากิ่งไม้มัดติดต้นคอหุ่นเอาไว้ แล้วนำไปมัดติดไว้กับต้นกล้วยที่เอามาไว้ใกล้กับโรงพระราชพิธี เมื่อถึงเวลาที่ต้องตามฤกษ์ยามดีแล้วพระมหากษัตริย์จะพระราชทานพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ให้กับผู้บัญชาการกองทัพซึ่งเป็นขุนศึก เมื่อขุนศึกรับพระราชทานพระแสงมาแล้วก็จะรำดาบศึก และสิ้นสุดลงด้วยการใช้ดาบนั้นฟันศีรษะของหุ่นดินปั้นให้ขาดลงในการฟันครั้งเดียว หลังจากนั้นขุนศึกก็จะนำเอาพระแสงขึ้นทูลเกล้าถวายกลับ และกราบบังคมทูลว่าได้ทำการปราบข้าศึกตามพระบรมราชโองการเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นพระมหากษัตริย์จะมีรับสั่งให้เคลื่อนทัพ และเหล่าทหารทั้งหลายจะย่างก้าวเหยียบย่ำหุ่นดินจนจมเสมอพื้นเป็นอันเสร็จพิธีครับ
เล่าเรื่องราวกันแบบจัดเต็มขนาดนี้และในช่วง Extreme Focus วันนี้จะพาคุณผู้ชมมายังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพิธีตัดไม้ข่มนามอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนและจะเป็นที่ที่คุณผู้ชมคาดเอาไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้จิวก็อยู่ที่วัดสนามชัยค่ะ เป็นสถานที่ที่คุณผู้ชมคาดเอาไว้ใช่ไหมเอ่ย และสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวในประวัติศาสตร์และเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จิวพูดเลยค่ะว่าครั้งเนี้ยพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ และเมื่อเรามาถึงที่วัดกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถกันก่อนดีกว่าค่ะ บริเวณพระอุโบสถแห่งนี้มีสิ่งสำคัญที่สะดุดตาอยู่สิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ด้วยสถาปัตยกรรมของเจดีย์องค์นี้เก่าแก่มากจิว่าน่าจะมีอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ เจดีย์องค์นี้มีการเรียกสืบต่อกันมาว่าเจดีย์เปรตค่ะ ซึ่งที่เรียกกันแบบนี้คงเป็นเพราะว่าเจดีย์เนี่ยมีความสูงชะลูด ชาวบ้านเลยเรียกตามลักษณะของเจดีย์นี้ว่าเจดีย์เปรตค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีเจดีย์อยู่ด้วยกัน 3 องค์ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีการรื้อถอนออกไปเลยหลงเหลืออยู่เพียงองค์เดียวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระอุโบสถกันค่ะ พระประธานวัดสนามชัยองค์นี้ตามประวัติวัดบอกว่าเป็นพระประธานที่เก่าแก่และอยู่คู่วัดมาตั้งแต่แรกสร้างเลยล่ะค่ะ วัดสนามชัยแห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช้ประกอบพิธีตัดไม้ข่มนามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารให้กล้าที่จะออกรบอย่างไม่หวั่นเกรงข้าศึก ซึ่งเป็นพิธีที่ทำก่อนการเคลื่อนทัพออกจากพระนครนั่นเองค่ะ ด้วยวัดนี้เป็นวัดที่เชื่อว่าในอดีตเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ใช้สถานที่บริเวณนี้ประกอบพิธีตัดไม้ข่มนามจึงได้มีการสร้างพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรประทับยืนพระหัตถ์ทั้งสองจับพระแสงชูขึ้นซึ่งมองได้ว่าอาจเป็นในว่าพระองค์กำลังทำพิธีตัดไม้ข่มนามอยู่ก็เป็นได้ค่ะ ประวัติของวัดแห่งนี้มีรายละเอียดให้ชวนติดตามมากมายจริงๆค่ะแต่ว่าให้จิวเล่าทั้งหมดเนี่ยคงไม่ไหวแน่ๆค่ะเราจึงได้รับความกรุณาจากท่านเจ้าอาวาสวัดสนามชัยมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังกันค่ะแต่ว่าเวลาของเราไม่พอจริงๆค่ะคุณผู้ชมคงจะขอติดค้างคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนครั้งหน้าเรามาชมกันแบบเต็มๆอย่างแน่นอนค่ะ และในช่วง Extreme Focus วันนี้จึงมาพร้อมกับคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณผู้ชมเมื่อคราวที่แล้วกับเรื่องราวของวัดสนามชัยสถานที่ประกอบพระราชพิธีตัดไม้ข่มนามในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยค่ะ และบริเวณท่าน้ำของวัดแห่งนี้นะคะ ตามประวัติของวัดเนี่ยบอกไว้ว่า เมื่อเสร็จจากการทำศึกเหล่าทหารมีชัยเดินทางกลับพระนคร บริเวณนี้ก็จะมีการทำพิธีล้างหอกดาบเพื่อขจัดสิ่งอัปมงคลออกไปบริเวณนี้ค่ะ ใครที่ได้มีโอกาสได้มาที่วัดแห่งนี้นับว่าโชคดีมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งนอกจากจะได้ถวายการสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้ว และยังจะได้กราบพระอริยสงฆ์และเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ รูปหล่อทางด้านหลังของจิวนี้ก็คือหลวงปู่ศรีแห่งวัดสนามชัย แล้วก็หลวงปู่ทวดที่เรารู้จักกันดีค่ะคุณผู้ชม อย่างที่จิวเคยได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านเกิดในแผ่นดินของสมเด็จพระมหาธรรมราชา ขณะที่พระนเรศวรเป็นที่พระมหาอุปราช ท่านได้สร้างวีรกรรมเอาไว้มากมาย หลวงปู่ทวดท่านได้มีโอกาสเข้ามากระทำคุณงามความดีในแผ่นดินหลังสมเด็จพระนเรศวรก็คือรัชสมัยของพระอนุชาของพระองค์ พระเอกาทศรสนั่นเองค่ะส่วนหลวงปู่ทวดจะเข้ามากระทำคุณงามความดีอะไรกับกรุงศรีอยุธยา ต้องไปติดตามกันต่อได้ในละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์เล่าขานตำนานวีรชนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมพวกเรามีอะไรจะบอกเนื่องจากที่วัดสนามชัยแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่ติดริมน้ำทางวัดเลยมีจุดบริการอุปกรณ์ช่วยชีพค่ะ ถือว่าเป็นวัดที่รอบคอบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านอยู่ที่นี่พอดีเลยล่ะค่ะได้ยินมาว่าข้างในนี้จะมีหุ่นขี้ผึ้งของพระเกจิอาจารย์หลายท่านเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการท่านกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากพระครูประหลัดสมบัติที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดสนามชัยให้พวกเราฟังค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร วัดสนามชัยของเราประวัติเดิมที การตัดไม้ข่มนามก็หมายถึงว่า เป็นพิธีทำให้ทหารเนี่ยมีขวัญมีกำลังใจในการสู้รบ นะมีขวัญกำลังใจในการสู้รบเพื่อ ปลุกขวัญทหารโดยมีการทำพิธีก็คือสืบวันเดือนปีเกิดของมหาอุปราช ก็คือหาชื่ออย่างนั้นนะที่เป็นแม่ทัพเมื่อหาได้แล้วก็ เพื่อนพลน่ะก็คือทหารทั้งหลายเนี่ยก็เข้ามาทำพิธีที่นี่พร้อมกับพราหมณ์พิธีพราหมณ์ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ ปั้นหุ่นขึ้น หาไม้มงคล7ชนิดสืบวันเดือนปีเกิด พระนเรศวรก็ตั้งแท่นประทับณสถานที่วัดสนามชัย
ค่ะ
แล้วก็มีพระธรรมรงค์ แล้วก็พระแสงดาบ ตอนนี้ทหาร ก็ได้นำพระธรรมรงค์หรือพระแสงดาบเนี่ย เสร็จแล้วก็ ตัดคอหุ่น พอคอขาดแล้วเนี่ย ก็โห่ร้องขึ้นว่า มีชัยแล้วมีชัยแล้วถึง3 ครั้ง ก็เรียกว่าวัดสนามชัยตรงนี้แต่การตั้งวัดนั้นก็คงจะหลังสมเด็จพระนเรศวรสิ้นพระชนม์แล้ว
ค่ะ
นะก็คงจะมีการตั้งวัด ของสนามชัยเกิดขึ้นกลับมาแล้วก็ต้องมาทำพิธีโขนทวาร
ค่ะ
ก็คือเอาหอกเอาดาบ เอามาล้างเลือด ที่เปื้อนจากข้าศึกที่ประหัตประหารกัน เพื่อปัดเสนียดภูตผีกันรังควานเข้าพระราชวัง
ค่ะ
ก็มาทำพิธีที่นี่เขาเรียกว่าพิธีโขนทวารอันนี้คือประวัติที่มาของวัด
อ๋อค่ะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสำคัญของวัดล่ะคะพระครู
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของวัดเนี่ยก็มีหลวงปู่ศรีที่ตั้งอยู่ด้านทางโน้นนะทางที่อาตมาจัดไว้ให้แถบทางหน้าศาลา แต่ส่วนหุ่นขี้ผึ้งแถบนี้เป็นพระสงฆ์เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังใน
ค่ะ ค่ะ
ยุคก่อนๆเช่นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
ค่ะ
หลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่น หลวงพ่อสุขวัดมะขามเฒ่าเพื่อน้อมระลึกถึงคุณงามความดีของ พระสงฆ์หรือพระอริยสงฆ์ก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ก็เพื่อให้ได้รู้ว่า องค์ไหนมีคุณอย่างไรองค์ไหนท่านมี ปฏิปทาอย่างไรอันนี้ก็เอามาให้ญาติโยมได้กราบไหว้
ค่ะ ค่ะและเรื่องโบราณสถานล่ะคะพระครู
ฟังมาว่าเจดีย์อันนั้นที่เก่าที่สุด ที่เก่าที่สุดก็คือเรียกว่าเจดีย์เปรต
ค่ะ ค่ะ
แต่มาช่วงหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นโบสถ์เปรตเพราะมันอยู่ติดกับโบสถ์
อ๋อ
ชาวบ้านเขาเรียกกันอย่างนั้นบางทีก็บอกว่ามีเปรตตัวสูงสูงอันนี้เป็นเรื่องเล่า
ค่ะ
นะไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นประวัติโดยแท้จริงเขาเล่ากันมาว่าเห็นเปรตมันสูงขึ้นไปฝาเจดีย์
ค่ะ อืม
นะแล้วเขาเรียกกันว่าเจดีย์เปรต
อ๋อ
หรือโบสถ์เปรต
ค่ะแล้วอยากจะให้พระครูเนี่ยช่วยอวยพรคุณผู้ชมที่ดูรายการสุวรรณภูมิโฟกัสอีก177ประเทศทั่วโลกหน่อยค่ะ
ครับ เจริญพร วัดสนามชัย คือตั้งใจที่จะเผยแผ่โดยตรง ให้กับทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็น เสาหลักเพราะว่าวัดเราก็ปฏิบัติธรรมกันอยู่ประจำเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้พรโยมได้นั้นอาตมาคิดว่าศึกษาพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจแล้ว พรอันนี้จะประเสริฐมากสำหรับญาติโยมแต่สิ่งที่สำคัญแล้วเนี่ยเมื่อความประเสริฐเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโยมต้องรักษาไว้ซึ่งศีลธรรมก็คือศีลห้า ที่จะเกิดพรอันยิ่งใหญ่ก็คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจและมีดวงจิตตั้งสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ด้วยกันทุกท่านเทอญ
สา
เจริญพร
สุดท้ายแล้วนี้ต้องขอขอบคุณพระครูประหลัดสมบัติมากเลยนะคะที่มาให้ข้อคิดหลายๆเรื่องกับพวกเราแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านขอขอบคุณมากค่ะ
เจริญพร
วัดสนามชัยนะคะแหมถือว่าเป็นโชคเป็นชัยด้วยนะคะดูไปแล้วชมไปแล้วนะคะถ้าพลาดในการติดตามรับชมนะคะสามารถที่จะไปชมย้อนหลังได้นะคะน้องดาว
ที่ช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดียเลยค่ะสำหรับรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะก็จะมีให้ชมกันทุกวันจันทร์ค่ะเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ
ค่ะนะคะอย่าลืมติดตามนะคะสัปดาห์หน้าเราทั้งสองคนจะพาไปที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I want to see you, Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago. Incredible.
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago.
ให้เธอหวนคืนมา ได้ไหม
Please, I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet. So it can sink into my heart, nothing can tear it apart. So I can see it, feel it, smell it, touch it, be there like it's real and living.
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really wanna see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago. So long.
ให้เธอหวนคืนมา ได้ไหม ภาพที่ย้อนไปใน อดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดังรากลึกที่ยังลงไป
Civilization, legend that came from ages.
ให้กำเนิดเกิดเป็นเมืองสีทอ
Golden land,
ง
golden land.
สุวรรณภูมิ
Tolopati, Cantali.
สุวรรณภูมิ
Lavo, Lana.
สุวรรณภูมิ
Siam, Yodia.
สุวรรณภูมิ
Oh, golden land, golden land. Yeah, yeah.
Yeah. Go back in time, back together. It's a legend from a long, long time ago. Can't document it all, it's just that old. When you get to see it, you won't believe your eyes. It's unbelievable. When you hear it, don't deny. You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed architecture up ahead, it's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture and every myth that'll be told until the future. But the buildings still remain for us to see and know, from Telepathy to Cantali to Lavo, Lana to Sukhothai to Ayutthaya, Thonburi, thousands of years through Thai history. Today it is called Rattanakosin. Boom! And this is the history of Suvarnabhumi. This is Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago. Incredible. I want to see you, Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago.